สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พาทุกคนมาเข้าสวนเก็บผักอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาเก็บนี่แหละ ผักชีจ้ะ แล้วก็ผักต่างๆเนาะ ไปเบิ่งกันว่าเราเก็บผักหยังแหน่ อันนี้ก็จะมาเก็บแบบถอนเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าจะได้ปลูกผักใหม่แล้วเนาะ ถอนไปกินเลย ถอนรากถอนโคนเด้อ เก็บไปบ่หลายดอก มื้อนี้สิเฮ็ดก้อยหอย หอยเชอรี่ แช่แข็ง เอ้ยค่ะ พอไปใส่ให้มันหอมๆเนาะ ผักปลอดสารค่ะ ผักปลอดสาร มาเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยกันกินแหน่ มันสิได้หมดไวๆ สิได้ปลูกผักอย่างอื่น เมื่อวานนี่ก็มาหดน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อที่ว่าจะได้ อันนี้ จะได้ถอนง่ายๆ เวลาเรามาเก็บไปกิน เอาส่ำนี้นะพี่น้อง จะไปใส่ก้อยหอยเนาะ ไปเก็บผักอย่างอื่นกันบัดนี้ มาเด็ดเอาไปต้นหอมนำจ้ะ นี่เนาะ หอมฝรั่ง หรือฝรั่งเขาเอิ้นชนิดเหล่า เอาไปใส่ก้อยหอยค่ะ เพราะว่าหอมอัน เราบ่ได้ซื้อมา ถ้าไปร้านขายของก็คือสิยาก เก็บเอาในสวนนี่แหละพี่น้อง พอแก้ขัดได้อยู่ เด็ดเขาก็ขึ้นตลอดเนาะจ้ะ ส่วนมากฝรั่งเพิ่นจะมาตัดไปเลยเนาะ ตัดแล้วให้มันขึ้นใหม่ นี่ได้แล้ว ผักในสวนของเรา ทั้งหอม ทั้งผัก นี่ก็จะมาเอาผักกินกับเนาะจ้ะ เอาไปลวก ใกล้เบิดแล้วพี่น้อง ความฝันใกล้เป็นจริงแล้ว ใกล้สิได้ถอนออก เอาผักอื่นมาลงละเนาะ ดึงแต่ละเทื่อนี่ มันบ่ค่อยกรอบแล้วเด้อจ้ะ มันจะบานแล้วเนาะ มันจะแก่แล้ว เอาไปลวกพี่น้อง เอาไปลวก นี่ เก็บไปเลย เดี๋ยวก็เบิด กินทุกมื้อทุกมื้อ มื้อเว้นมื้อ ไส้สิเขียวแล้ว เอาวางไว้ก่อน ไส้เขียวค่ะพี่น้อง ไส้เขียว บ่ได้เอากรรไกรมาตัด เอามือ อันนี้เอา หวานแซ่บอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้แก่คักปานใด <coughs> เมื่อวานนี้อากาศดี ตำรวจขี่ฮอตรวจนำหมู่บ้าน เพราะว่าเขาป้องกันคนออกไปทางนอกเนาะ แล้วก็ออกไปชุมนุมกันหลายๆ รถตำรวจเขามาขี่เขาก็บ่ทั่วถึง เขาใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินตรวจเลยเมื่อวานนี่ เอาจากภาพ เอาจากมุมสูงเลย ว่ามีคนออกไปทางนอกบ่เนาะ ส่ำนี้พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บสะระแหน่กันบัดนี้ มาเก็บสะระแหน่งามๆนำกันจ้ะพี่น้อง สะระแหน่รอดหนาว ปลูกหลายปีแล้วเนาะจ้ะกระถางนี้เนาะ ยามหนาวก็ยกเขาเข้าฮ่ม แต่ว่าบ่ได้เอาเข้าไปในบ้านนะจ๊ะ ตั้งไว้ทางนอกเนาะ สะระแหน่ทนหนาว บ่อยากปลูกลงดิน เดี๋ยวมันจะลาม ก็อาศัยว่ายกเข้าฮ่มเอา ดินกลบหน้าเทิงแล้วก็ยกเข้าฮ่ม เดี๋ยวพอร้อนมาเดี๋ยวเขาก็แตกให้กินทุกปีแล้วจ้ะ กระถางนี้แตกก่อน ก็จะได้กินก่อน ใส่สะระแหน่หลายๆ ดับคาวหอยเชอรี่ ใน ใส่หอมใส่ผักหลายๆเนาะจ้ะ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง แนวกินหาง่ายๆในสวนนี่แหละ กระถางนี้กำลังขึ้น อันนี้ก็สะระแหน่คือกัน ยังบ่ทันได้ขึ้น กระถางนี้ขึ้นก่อนแล้ว ได้แล้วพี่น้อง ได้ทั้งหอมทั้งผัก สารพัดผักสารพัดหอมเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ